พออยากเอาไม้ค้อนนำถือนำกระบาลเออเออ อันนี้พอพญามาหลอกกันหน้าด้านด้านขาดฮิริโอตปะ ขาดสัจจะจีรังบ่ห่วงตามมาคำเบา พาลูกขันหลังเข้าไปในปางมิตรสี ลี คิดเห็นหน้าลุนนี้ลูกสาวพระบาทเจ้ากาดำสั่งพอเท่าผู้ลาวโอ้บ่เที่ยงธรรม
โอ้
ซุมนี้กำสิแลนต้องสนองตอบภายหลังมุสาวาสิเพพังดังทะเลคาคือ กาดำมายืนนิ่งลาสีสิงโซสีหวมเลือดพวมแล่นขึ้นหน้าพญาเจ้าเอาลายพางเออเออ คิดเห็นนางคลาสาวลุนนี้สินอนอยู่กูควรไปกล่าวเอาสมกลัวกลอมขเนย ลุนนี้เอ้ยขันใดนอนน้ำนองเงินขาดองอายบ่ต่อ ลองอิทธิพอเท่าเอาแขนเท้าดอกเป่ามน เป่าให้คนในห้องโกสัมพีมิตรซีดี สาวรุ่นนี้แม่บักน้อยแฟนข่อยสิอยู่ใส คนหลับไหลหมดแล้วบักกาดำสิเป็นแมวสิเป็นแมวเออเอยกินปลาย่างอยู่ทั้งคืน พญาลืมสัจจะหมอกาดำสิคือเต่า สิคือเต่า สิเข้าตือ ลูกสาวล่ะ พอพญาโอเดวแฟน โอ้ยโอ้ยนี่ลันนา
อืม ยัง